สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะ ทุกคน ค่ะ อันนี้มื้อนี้ลำไยพามาเบิ่งนานะคะ ทุกคนนี่ อันนี้จะเป็นนานาแสงนะคะเขาเอิ้นนาบ้านนาแสงนะคะ ทุกคนเออนี่ค่ะ นี่ค่ะ ทุกคน
ลงมา
เขานะคะกำลังงามเลยค่ะ อันนี้จะเป็นนาอยู่ติดบ้านนะคะ
โอ้ยมันมันเละลูก
ทุกคนนี่
มันเละมันเละ
อุ้ยวิวสวยมากเลยค่ะ
มานี่เร็ว
ทุกคนเบิ่งผลอ้ายชาย
มาเร็วเร็วเร็ว มาเร็ว
ไอ้ชาย สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ มามาลูกมา
ค่ะ อันนี้จะเป็นน้องภูผานะคะภูผา สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเลยสวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีครับก่อน เออมา
นะคะ
อืม
เอออันนี้จะเป็นหน้าอยู่ใกล้บ้านนะคะ ทุกคนที่เป็นแบบว่า
ไหนมีปลาป่ะ
หน้าที่ลำไยอันเคยว่าล่ะค่ะว่าลำไยสิมาสร้างบ้านอยู่ตรงนี้นะคะเนาะนี่ อาจจะสร้างเป็นบ้านหรือว่าร้านกาแฟร้านหยังหรือร้านอาหารอิหยังก็ว่ากันไปนะคะ ทุกคนในอนาคตนะคะ อันนี้เพิ่นสิอยู่ใกล้บ้านนะคะ อยู่ใกล้บ้านนาแสงนะคะ จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ แต่ว่าบ้านลำไยอยู่จะอยู่บ้านดงเกษมนะคะ ทุกคน เอ่อจะอยู่ในตำบลเดียวกันนั่นแหละค่ะ ก็เลยมาส่องเบิ่งนะคะ เออ นี่ค่ะโอ้ยเขากำลังงามเลยค่ะ ทุกคนพู้นน่ะ บรรยากาศดีดีค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศ อ่า ตอนบ่ายแก่ๆนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ประมาณสักบ่ายบ่ายสามแม่นบ่อ้าย
ไปสาม
ประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆนะคะ ทุกคนนี่ นี่ค่ะ อุ้ยเขางามมากเลยค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ ทางพุ่นก็เป็นป่ายางนะคะ บรรยากาศดีดีค่ะทุกคน นะคะ
ไหนมีปลาป่ะ
เดี๋ยวคันมีเวลาเดี๋ยวลำไยสิพาไปเบิ่งนาดงนะคะ อีกหน้าหนึ่งนะคะ หน้าที่ลำไยกับอ้ายชายพากันหว่านข้าวนะคะ นะคะ อ่า อันนี้ก็คือมาเบิ่งนาอีกอีกหน้าหม่องหนึ่งนะคะก็เอิ้นว่าบ้านไอ้หน้าบ้านนาแสงนะคะ ทุกคน
หนูเมารถบ่ลูก
นะคะนี่ค่ะ เพิ่นก็สิติดถนนใหญ่แล้วค่ะ ทุกคนนี่ ติดถนนนะคะนี่
เบิ่งฟังนี่ดู
นี่ค่ะ
หน้าไผไม่ใช่งานป่ะ
นี่ค่ะ ทุกคนเนี่ยลำไยเลยว่าเออเหมาะเหมาะนะคะสำหรับเฮ็ดแบบว่า ธุรกิจนะคะ ทุกคนนี่ เหมาะสำหรับเฮ็ดอ่าเปิดร้านค้าขายนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งพุ่นนะคะ ทุกคนนี่ฝั่งพุ่นจะเป็นหมู่บ้านนะคะ บ้านนาแสงนะคะ บ้านนาแสง ตำบลนาแสงอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะคะนี่ นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ติดถนนเนาะค่ะเนาะติดถนนก็ เอ่อดีนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ฝนสิมาแล้วค่ะทุกคนฝนครึ้มมาแล้วค่ะนี่ เออฝนครึ้มมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวยๆนี่ทำอย่างนี้
เอ้ยลุงกับ เออ
อย่างนี้
น้องภูผาน้องภูผาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็
สวัสดีดีลูกสวัสดี เอออย่างเงี้ย
วเพิ่นอาย <laughs> น้องภูผานะคะเล่นกับน้องหมานะคะ ทุกคน มื้อเช้านี่อั่น ลำไยมาฮอดบ้านก็ตอนช่วงละค่ะทุกคน
มาดูตรงนี้ดิเผื่อมีปลาแล้ว
เกือบ เที่ยงนะคะ เที่ยงเที่ยงกว่าๆนะคะ ทุกคน อืมมาฮอดบ้านเนาะเออน้องหมาก็โอ๊ยน่ารักมากค่ะทุกคนแบบว่าดีใจแรงเออดีใจคักนะคะ ทุกคนแบบว่าแบบกระโดดกอดเราเลยลำไยตกใจแรงค่ะทุกคนแบบ เออเพิ่นกระโดดกอดเราน่ะแหมค่ะลำไยก็โอ๊ยน้ำตาจะไหลเนาะค่ะแบบว่า อึ้งแบบว่าเพิ่นจำเราได้นะคะ แล้วก็แบบ เออเพิ่น ลำไยอธิบายบ่ถูกเนาะค่ะลำไยแบบน้ำตาสิไหลอธิบายหยังบ่ถูกแบบ สั่นไปเบิดเลยอะค่ะ ทุกคนแบบว่าเพิ่นเพิ่นน่ารักมากอะค่ะ ทุกคน อืม ยังจำพ่อกับแม่ได้นะคะ เออนี่ค่ะทุกคนเบิ่ง โอ๊ย ข้าวงามงามค่ะทุกคน เบิ่งพู้นน่ะ ทางพู้นเป็นป่าข่านะคะนี่ งามเนาะค่ะ นี่ค่ะทุกคนนี่ สวยมากนะคะ สวยมากๆเลยทุกคน นี่ค่ะ ฝั่งนั้นเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็สิมีบ้านนะคะ เพิ่นเพิ่นมาอยู่อีกหลังหนึ่งนะคะ เออถ้าลำไยมาสร้างบ้านตรงนี้ลำไยก็สิ มีหมู่อยู่ค่ะทุกคนก็สิบ่ไกลปานใดเนาะค่ะเนาะ อืม นี่ค่ะ ก็สิบ่ไกลปานใดเนาะเพราะว่ามีมีบ้านหลังนี้เพิ่นเป็นอยู่เป็นหมู่อยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าสร้างบ้านหม้องนี้นะคะ เอ่อ นี่ค่ะหมู่บ้านเพิ่นก็อยู่นี่ก็บ่ไกลปานใดนะคะทุกคนประมาณสัก ประมาณสักเท่าใดอ้ายห้าร้อยเมตรถึงบ่
นี่บอก
เออไปฮอดพู้น
ข้างนอกมั้ย
ประมาณครึ่งโลเนาะ ก็ฮอดบ้านนะคะบ้านอันนั้นก็คือเป็นเป็นบ้านนาแสงค่ะทุกคน อืม แต่ว่าห่างจากบ้านลำไยห่างจากบ้านลุงเกษมอะ
อ่ะเล่นได้
ประมาณสี่โลค่ะทุกคน นะคะ
มาขายให้เด้อ
อืม <chuckles>
ไอ้บอก มาขาย
นี่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวให้ใจให้ชายจับกล้องให้เนาะค่ะ <chuckles> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ
ลงไปอยู่กับป้าเลย
นี่ค่ะมาภูผาเออ เอ้ยทุกคน บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนนี่ค่ะ เขางามงาม
หน้าหายบนนี้
อืม นะคะ <laughs> อาภูผา
เดี๋ยวพาไปตลาด ไปตลาดนัด
อืม ตลาดนัดที่ไสมีตลาดนัดไส
บ้านมีนาแสงมีบ่ ลองขี่ไปเบิ่ง
อืม
เนี่ย ไกลๆนี่
อืม นะคะ ทุกคนอากาศดีดีค่ะ อืม อากาศดีมากๆเลยนะคะ อืม อากาศดี นาสวย ฝั่งนู้นก็สวย
นาเรา
อืม ฝั่งนู้นนาเรา มา ข้ามถนนนะ
เอารถไปก่อน
ให้รถไปก่อนเนาะ
ไหนพูด
บรรยากาศดีค่ะทุกคนแบบว่า
ไหน ไอ้นั่นไปทางไหน
ฮะ
ไอ้ภูทอกไปทางไหน
ภูทอกไปทางนู้นค่ะ
อ่า จักโล
ฮะภูทอกห่างจากนี่ประมาณเก้ากิโล
จักโลจากนี้ อ่าจับหลานไว้รถมา
นะคะ เก้ากิโล
แล้วก็
เดี๋ยวให้ให้ให้รถไปก่อนนะ
แล้วไอ้นั่นล่ะ ภูภูลังกาล่ะ
หือ
ถ้ำนาคา
ภูลังกา ถ้ำนาคา ถ้ำนาคานี่ประมาณสามสิบกว่ากิโลได้อยู่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราต้องข้ามไปฝั่งนู้นเนาะ
ไปทางนี้คือกันแม่นบ่
ฮะ
ไปทางนี้คือกัน
ไปทางนี้ก็ได้ หรือว่าไปทางคุณก็ได้ อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาให้ให้มอเตอร์ไซค์เพิ่นไปกัน
อืม นาสวยนะ ข้าวกำลังแตกกอ
อืม เขากำลังแตกกองามงาม
แต่ใบมันคือเหลืองนั่น
อันนี้เป็นเขาใหญ่มั้งนี่
อืม
ดีไหมไปภูผาเรา
ไป ไปเดินเดินเดินไปเว้ยเดินเดินเดิน
ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ไป เดิน ไปลงไปจับปลาเร็ว เอาเบ็ดมาใส่เร็ว ใส่เบ็ดบ่ ให้เบ็ดเอาปลาเนาะ
แต่หน้าเนี่ยสิมีปลาบ่หน้าเนี่ยเอาฟ้าไหมเออ มาเดี๋ยว
ระวังรถนะลูก ภูผาคือเฮ็ดหน้าจั่งซั้นลูก
ภูผา
เมารถบ่
ภูผาเมารถบ่
เขิน
ภูผาเขิน สวัสดีครับผม
<laughs>
วันนี้ภูผาไม่ค่อยสบายนะคะทุกคน
บ่ได้ไปโรงเรียนจ้อย
เออบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ค่อยสบายนะคะ เออ เพิ่นบ่ค่อยสบาย เอ่อ บ่อยค่ะทุกคน เพิ่นร่างกายบ่ค่อยแข็งแรงเนาะ น้องภูผาเรา
จ่อยลงไง
เออ เพิ่นผอม อืม นี่แหละ น้องภูผาก็ได้เล่นกับน้องหมาโกโอ้ เอ๊ย น้องหมาอิหยังเกาะ ลาเต้ กะแลงน้อย คาปูนะคะ
เมื่อกี้แล่นนำ
เนาะภูผาเนาะ อืม เมื่อกี้เพิ่นแล่นนำ
แล่นนำรถ
เพิ่นแล่นนำรถ
คิดว่าพ่อกับแม่ถิ้มอีกแล้ว
เออตาลิโตน ตาลิโตนค่ะ เออ
อืม ไหน
งามนะอ้ายงามบ่
มาหินสามวาฬทางไหน
หือ หินสามวาฬก็อยู่ก็ไปฝั่งนู้นเหมือนกัน
ทางนู้นเปล่า เหรอ
เออ ไปฝั่งพู้นเบิดเลย
อ่ะ อ่ะ
อืม
อ่ะ
ค่ะทุกคน เนี่ยวิวสวยมากค่ะทุกคนเลย วิวสวยมองเพลินๆเลยค่ะ สวยนะเนาะนี่ฝั่งนี้เราเลี้ยวไปนี่แหม สวยสุดๆเลย
สวยสุดๆ
นะคะ ทุกคนลำไยพามาชมภาพบรรยากาศท้องทุ่งนาสวยๆค่ะ ทุกคนอันนี้จะเป็นนะคะหน้านะคะเอิ้นว่าหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะนี่ อยู่ใกล้บ้านอยู่ติดถนนใหญ่นะคะ อืมเราก็สามารถแบบเฮ็ดในอนาคตเนาะค่ะคือจั่งลำไยว่าเฮ็ดธุรกิจเฮ็ดเปิดร้านนั้นร้านนี้นะคะ หรือเฮ็ดบ้านหลังน้อยน้อยนะคะ ทุกคน อืม อาจจะปลูกนั่นปลูกนี่
ผักบุ้ง
เออ ปลูกผักบุ้งขายจั่งซี้นะคะทุกคน <laughs> ความฝันของลำไยเออ
<laughs>
ปลูกผักบุ้งขาย เออ ปลูกผักบุ้งผักกันจองไปจั่งซั้นล่ะค่ะทุกคน เออ เฮ็ดสาจักหน่วยหนึ่งนะคะ
มีเพื่อนบ้านบ่ มีเพื่อนบ้านบ่
เออ มีเพื่อนบ้านนำนะคะนี่อยู่ข้างข้างกันพอดีเลยค่ะทุกคน
ทางนู้นก็เป็นหม้องขายยางเนาะ
อืม ฝั่งพู้นน่ะค่ะ ฝั่งพู้นที่ว่าบ้านนาแสง อ่า ที่เราเห็นหลังคานั่นนะคะ จะเป็นลานยางนะคะ เพิ่นก็รับซื้อยาง รับซื้อขี้ยางนะคะทุกคน อืม
นั่นก็ร้านกาแฟ
เออ ก่อนหน้านั้นมัน เอ่อ เพิ่นก็สิมีร้านกาแฟอยู่ร้านน้อยน้อยนะคะทุกคน อืม นะคะ
ฮอดหม้องใดฮอดหม้องตาลบ่ฮอดต้นมะพร้าวบ่
เออ แม่นแม่น
ต้นตาล
สุด สุดพู้นเลย หม้องพู้นเป็นป่ายาง
ป่ายางเป็นที่ป่ายาง
อืม โอเคเนาะค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ลำไยนำมาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ
เอาน้ำมาตุน
อืม
ตุนทุนไปใส่น้ำเอามา
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ
เอามา
ลำไยขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยค่ะ
<laughs> เออ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่ะบ๊ายบายหน่อยเร็ว
บ๊ายบายก่อนผู้สาวสวัสดีครับก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เจอกันใหม่ครับ
เจอกันใหม่นะคะ